สวัสดีค่ะ วันนี้ซอนย่าจะมาทำลาบมันปูนะคะทำเหมือนละแวละแวปูนะคะเนี่ยตำ ตำปูก่อน ตำให้มันออกเนื้อออกมัน ปูนานะคะ จะมาลาบเหมือนละแวทำเหมือนลาบนะคะละแวกระดามทำเหมือนลาบ ทำเหมือนลาบจ้ะ นี่ ตำให้มันเป็นน้ำนะคะปูนา ตำให้เป็นน้ำโอเคเดี๋ยวซอนย่าจะ กรองก่อนกรองก่อนนะคะ ซอนย่าก็ใส่น้ำลงไปนะคะ ต้องใส่เยอะนะคะน้ำน่ะ เดี๋ยวมัน มันน้ำมันเยอะมันจะ เนื้อมันจะไม่เยอะอ่ะนี่ เอามันมัน ละแวกระดามเหมือนละแวกระดามแต่เอามาทำลาบนะคะ ลาบละแวกระดามนะคะ ลาบละแวกระดามนะคะ นี่ เทค่ะกรอง กรองเอาน้ำมันนะคะ กรองเอามันกับน้ำ ปูนา ละแวกระละแวปู ลาบปู ลาบละแวปูนะคะ นี่ สันว่าตำอีกนิดหนึ่ง เดี๋ยวสัญญาตำอีกนิดหนึ่งเอาอีกนิดหนึ่งนะคะ ตำต่อ อีกนิดเดียว มันยังไม่ละเอียด มันยังไม่พอ โอเคเดี๋ยวสัญญาตำ ได้แล้ว เอาแต่น้ำมัน มันปูนะคะเอาแต่มันปู เห็นไหม ต้องใช้นี่เลยค่ะ ถึงจะสะใจ อืม มา อร่อยนะคะทำแบบลาบนะคะละแวกระดามลาบ มัน กินกับผักอะไรก็ได้นะคะ ต้องการ ถ้าเหมือนลาบทั่วไปใส่ข้าวคงข้าวคั่ว โอเค นี่ก็เสร็จสิ้นค่ะ ก็ได้น้ำปูนะคะนี่ นี่ มันปูน้ำปูผสมกันอยู่นี่หมดเลยนะคะเดี๋ยวก็เอาไป ไปเออ ไปต้ม ต้มค่ะ นี่ไง ต้มจนร้อนจนแบบว่าเนื้อเดียวกันนะคะ ต้มจนแห้ง แห้งนิดนึง เนื้อเดียวกัน แล้วคุณก็ เอามามาปรุงเครื่อง เห็นไหมคะ นี่จะเป็นอย่างนี้ค่ะนี่เห็นปะ จะเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ละแวกระดามนะคะละแวกระดามแบบเอามาทำลาบนะคะละแวลาบละแวกระดาม เห็นปะเห็นปะ แซ่บ แซ่บเด้อจ้ะ ละแวปูนานะคะ ลาบละแวปูนา นี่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  ปะ ต้องไฟแรงไม่ต้องไฟแรงนะคะไฟอ่อนๆให้มัน เห็นปะ น่ากินนะคะน่ากินมากนะคะ น่ากินสุดๆเลย ปะ โอ้โหแบบฟูมากค่ะ ฟูจริงๆเดี๋ยวสัญญาเตรียมเครื่องก่อน สัญญาเตรียมเครื่องก่อนนะคะ นี่ เห็นปะ เป็นเนื้อ เนื้อเดียวกันหมดเลยเห็นปะเป็นเนื้อเป็นมันเลยค่ะเป็นมันปู เป็นมัน กินกับอะไรก็อร่อยกินน้ำ กับ เอ่ออะไรนะผัก อะไรไปหมดเลยค่ะเดี๋ยวสัญญามาหั่นอันนี้ก่อน แป๊บหนึ่งนะคะ สัญญาหั่นต้นหอมก่อนนะคะ ทำเหมือนน้ำพริกนั่นแหละน้ำพริกอ่ะ เอาไปลาบเหมือนกัน จ้ะ มา เห็นไหม ออกมันแบบว่า หอมหอมหอมได้ใจ หอมได้ใจค่ะ สุดๆไปเลยโอเคนะคะเดี๋ยวสัญญาซอยหอมกับกระเทียมก่อนค่ะ นี่ค่ะ สัญญาก็เตรียมหอมแดงกระเทียมต้นหอมนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้ว แล้วก็เอามาใส่ในนี้เลยค่ะ ใส่นี่เลย ก็นี่ไงลาบนะคะละแวกระดามลาบละแวกระดามนะคะ ใส่ข้าวคั่วลงไปนะจ๊ะ แล้วแต่ใครจะชอบเยอะชอบน้อยนะคะ up to you แล้วแต่ ปลาร้านิดนึง โอเคค่ะ ปลาร้านะจ๊ะ แล้วก็ ผงแซบ อืม ผงแซบจ้ะ พริกป่น ใครชอบพริกป่นหรือว่าใครชอบเอ่อพริกอ่า พริกสดนะคะ ตามสบายค่ะนี่ นี่ค่ะ นี่ ตามสบายเลยนะคะชิมก่อนนะ ถ้าชิมก่อนถ้าเค็มหรือว่าอะไรก็ค่อยเติมน้ำปลาค่ะทีหลังนะคะ ดูเอาค่ะความแซ่บความความหนัวของละแวกระดามลาบละแวกระดามนะคะ เดี๋ยวสัญญาเอาช้อนมาชิมก่อน นี่ ลาบละแวกระดามนะคะนี่ ชิมนะ อืม ไม่ต้องบอกใครเลยค่ะ ความแซ่บนะคะทำกินกันได้นะคะนี่ดูสิ ลาบละแวกระดามนะคะวิธีทำนะคะง่ายๆค่ะทำง่ายๆลาบละแวกระดามโอเคโอเคค่ะเดี๋ยวจะจัดสำรับกินก่อนเด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายนะคะจุ๊บๆค่ะ